ตอนนี้ Minority Podcast กำลังอยู่เป็นเพื่อนคุณ มาคุยกันเรื่อง Subculture เผื่อว่าคุณจะเจอสิ่งที่ชอบเพิ่ม หรือถ้าไม่ชอบก็เข้าใจมันมากขึ้น เมื่อแอปที่เคยถูกมองว่าตลาดล่าง กลับแผลงฤทธิ์เขย่าตลาดโลก แล้วใครๆก็ออกมาเต้น เพราะเป็นคนธรรมดาโลกไม่จำ มารู้จักกับ TikTok ให้มากขึ้นกับ Minority Podcast ในวันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minority Podcast อี พี ที่ ห้า และวันนี้เราจะมาเมาส์เรื่อง Subculture ที่กำลังมาแรงที่สุดในนาทีนี้ ก่อนอื่นผมขอถามก่อนเลยว่ามีใครในที่นี้ที่เล่นแอป TikTok กันบ้างหรือเปล่าครับ โอ้โห เพียบเลย เอาเป็นว่าถ้าผมถามคำถามนี้เร็วกว่านี้สักหน่อย ย้อนไปสักครึ่งปีนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ยกมือมันจะน้อยกว่านี้เยอะ ต้องยอมรับว่า TikTok เนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบทางบวกแบบบวกมากๆเลยนะครับ จากการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นความบันเทิงที่เสพง่าย สร้างง่าย แล้วก็ทำเองได้ที่บ้าน แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมาฮิตตอนนี้นะครับ ของเขาปังมาก่อนหน้านี้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ อ่ะ เราลองมา recap กันดูดีกว่าครับ ว่าเราเห็นอะไรที่เป็นไวรัลจากแอป TikTok นี้บ้าง ล่าสุดนี้เลยใช่ไหมครับ เจนค่ะ เจนค่ะ เจนนุ่นโบซูเปอร์วาเลนไทน์ อืม บวกกับมีอีก challenge หนึ่งก็คือที่เป็นเอฟเฟกต์แยกร่างตัวเองออกมาเป็นแดนเซอร์ สี่ห้า คน ช่วง work from home แบบเนี้ยต้องไม่มีใครที่ไม่เคยเห็นภาพที่เป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ลูกเล่นแบบนี้เล็ดลอดเข้ามาใน feed ตัวเองใช่ไหมครับ ย้อนเวลากลับไปนิดนึง คุ้นๆกับสายป่านไหมครับ สายป่าน เนี่ย หรือว่าเพลงอย่างวิบวับ แล้วก็งาน Justin Bieber ก็มา Yummy Challenge อันนี้ก็เต้นกันเยอะใช่ไหมครับ อืม คราวนี้เราลองนึกย้อนไปอีก หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านตาแล้วลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันมาจาก TikTok ก็คือ Challenge ที่เอามือวางไว้หน้ากล้อง แล้วก็มีคนหน้าตาน่ารักวิ่งเข้ามาหา แล้วก็เอาคางมาวางบนมือ นึกออกแล้วใช่ไหมครับ ด้วยความฮิตระดับที่เรียกว่าทำอะไรก็แทบจะเป็นไวรัลไปหมดเนี่ย วันนี้เราเลยจะหยิบเรื่องของแอป TikTok ขึ้นมาคุยกัน ก่อนอื่นเลย ผมคงต้องเริ่มจากคำถามที่ว่าคุณเคยเข้า App Store แล้ว search หาแอปสำหรับตัดต่อวิดีโอบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าไม่เคยลองตอนนี้ดูเลยก็ได้ครับ แล้วคุณจะเห็นว่าแอปต่างๆที่มัน feed ขึ้นมาให้เราเลือกช้อปปิ้งเนี่ย มันมีเพียบเลย นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของแอป TikTok ย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้สัก ห้า ปี เอาเป็นประมาณแถวแถว สองพันสิบห้า ต่อ สองพันสิบหก แถวๆเนี้ยนะครับ ในตลาดตอนนั้นเนี่ยจะมีแอปเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า musical dot ly เป็นแอปที่สร้างขึ้นโดยสตาร์ทอัพชาวจีนนะครับ แอปเนี้ยก็เหมือนกับแอปตัดต่อวิดีโอสำเร็จรูปทั่วๆไป แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำแล้วโดดเด้งแตกต่างจากแอปอื่นๆ ก็คือเขาสามารถทำให้คนที่ใช้งานเนี่ยใส่เพลงลงไปในคลิปได้แบบง่ายๆ และไอ้ฟังก์ชันที่เหมือนจะง่ายแต่ว่าโดนใจแบบเนี้ยมันก็ไปเข้าตาอีกบริษัทหนึ่ง ชื่อว่าบริษัทตูยิน เป็นบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ที่อยู่ในเครือของ ByteDance ที่เน้นการผลิตแอปพลิเคชันที่โฟกัสไปที่เรื่องของสายบันเทิงเป็นหลัก พอบริษัทตูยินเขาเห็นแววของแอป musical dot ly แล้วเนี่ย เขาก็เลยตัดสินใจ take over แอปพลิเคชันนี้มา แล้วก็เอาไป modify ไปในทางที่เขาถนัด นั่นก็คือทำให้มันบันเทิงขึ้น ทั้งหมดใช้เวลาแค่ สองร้อย วันครับ เพื่อที่จะทำให้แอปตัดต่อวิดีโอสำเร็จรูปที่ใส่เพลงได้ตัวเนี้ยมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น มีลูกเล่นในการตัดต่อมากขึ้น ทำ speed ของภาพได้ แล้วก็สามารถใส่กราฟิกที่ช่วยสร้างสีสัน พิมพ์ข้อความเพิ่มเติมเข้าไปได้ พูดง่ายๆก็คือทำให้มันน่ารักขึ้น แล้วก็ตลกขึ้น จากนั้นเขาก็เปิดตัวแอปนี้ออกมาให้ชาวจีนได้ดาวน์โหลดกันในปี สองพันสิบหก ในตอนนั้นน่ะเขาใช้ชื่อแอปว่าตู่ยินตามชื่อบริษัทเลยครับ และตั้งแต่เปิดตัวมาก็นับว่าฉายแววความสำเร็จทันที เพราะว่าแค่ปีเดียวเท่านั้นแหละครับ ก็มีคนดาวน์โหลดแอปนี้ไปใช้ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน อืม ความสำเร็จของตู่ยินเนี่ยไม่ได้มาจากแค่ความสนุกของตัวแอปอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันมาจากการทำการตลาดที่แม่นยำ โดยที่เขาเริ่มจากการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นก็คือเขาจะทำตลาดกับหญิงสาว วัยรุ่น อายุประมาณ สิบ กลางๆ ไปจนถึง ยี่สิบ ปลายๆ พอได้กลุ่มเป้าหมาย สิ่งที่เขาทำต่อไปเลยเนี่ยก็คือการปั้นอินฟลูเอนเซอร์ ปั้นยังไงก็ใช้วิธีการไป scout ครับ ไปหาคนที่อยู่ในวัยเดียวกันกับกลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นคนที่มีชีวิตมีไลฟ์สไตล์แบบที่กลุ่มเป้าหมายของเขาอยากจะเป็น นั่นก็คือคนที่เริดเริดเชิดเชิดหรูหรูแต่งตัวมีสไตล์ และที่สำคัญก็คือถ้าเป็นคนที่เรียนอยู่เมืองนอกด้วยเนี่ยจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ พอเจอแล้วเขาก็จะจ้างให้คนเหล่านั้นมาเล่นแอปนี้ครับ จะอัพไปวันละกี่คลิปเนี่ยก็แล้วแต่ตกลงกัน ค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่ความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย แต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปๆเนี่ยเขาได้เงินเดือนจากการเล่นแอปนี้อย่างเดียว ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทไทยเลยนะครับ พอตู่ยินเขาประสบความสำเร็จในเมืองจีนแล้วเนี่ยยังไงต่อล่ะครับ เขาก็ต้องเดินหน้าสู่ตลาดโลกใช่ไหมครับ และนั่นก็คือที่มาของการเปลี่ยนชื่อครับ จากตู่ยินก็เลยถูกเปลี่ยนเป็น TikTok เพื่อให้คนทั่วโลกเรียกชื่อใช้งานได้ง่ายขึ้น ผลก็คือเขาดังระเบิดระเบ้อในอเมริกาครับ โดยที่หัวหอกของงานนี้ก็คือคุณจิมมี่ฟอลลอนที่เอา TikTok ไปเล่นในรายการ The Tonight Show ของเขา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ลามไปทุกวงการแหละครับ ตั้งแต่ดารานักร้องนางแบบนายแบบนักกีฬา ทุกคนทุกสาขาอาชีพก็เริ่มสนใจแล้วก็หันมาเล่น TikTok กันมากขึ้น TikTok กลายเป็นแอปที่มียอดดาวน์โหลดอันดับหนึ่งของโลกในปี สองพันสิบแปด นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ฮิตแค่ในสองประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนหรืออเมริกาเท่านั้น ทุกคนเล่นด้วยหมดแล้วครับ ทั้งญี่ปุ่นก็มา เกาหลีก็มี และด้วยความฮิตระดับนี้ มีแหละครับที่คนไทยอย่างเราจะพลาด และก็ด้วยการทำตลาดแบบเดียวกันกับที่ใช้ทั่วโลก ก็คือการปั้นอินฟลูเอนเซอร์ เราก็จะเห็นว่ามีดาราขาประจำที่อยู่ใน TikTok อย่างน้องเก้าสุภัสราหรือว่าสไปซ์ฮอร์โมนเนี่ย แล้วก็มีน้องแพตตี้อังสุมาลิน พอมีดารามาเขี่ยบอลแล้วเนี่ย มันก็ทำให้กระแส TikTok ถูกจุดติดขึ้นในกลุ่มวัยรุ่นไทยแทบจะทันที หัวใจสำคัญที่ทำให้ TikTok ฮิตในบ้านเราแบบฉุดไม่อยู่เนี่ย เหตุผลหนึ่งเลยก็คือมันง่ายครับ ด้วยการออกแบบ ยู ไอ หรือว่า User Interface เนี่ยนะครับ แบบที่แทบจะไม่มีอะไรให้คุณกดเลยครับ พอเปิดแอปขึ้นมาคุณก็จะเห็นคลิปทันที แล้วที่สำคัญคือยังแสดงผลคลิปนั้นๆ เป็นภาพแนวตั้งเต็มจอ คุณไม่ต้องออกแรงแม้กระทั่งการพลิกจอมือถือให้มันขึ้นมาเต็มจอเหมือน YouTube ด้วยซ้ำ นอกจากจะดูง่ายแล้วเนี่ย การจะทำคลิปเองก็ยังง่าย เพราะว่าเขาเป็นแอปที่มีชุดการทำงานกับวิดีโอแบบที่ค่อนข้างจะสำเร็จรูป แล้วก็ฉลาดมากๆ คือมันทำให้เข้าใจได้ง่ายๆ แล้วพอคนเล่นเข้าใจการทำงานของฟังก์ชันต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะเกิดการเข้าไปเล่นแบบที่พลิกแพลงไปมาทำให้เอฟเฟกต์นั้นๆมันเกิดผลออกมาต่างกัน แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน ผมอยากจะลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้ครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะออกกองถ่ายวิดีโอแต่ละครั้งเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ต้องมีนักแสดง มีครีเอทีฟ มีก๊อปปี้ไรเตอร์ มีผู้กำกับ ตากล้อง มีช่างไฟ ถ่ายเสร็จก็ต้องเอามาตัดต่อ ต้องใส่เอฟเฟกต์ ต้อง mix เสียง แต่ทั้งหมดนี้แอป TikTok ทำให้คุณหมดแล้วครับ คุณเหลือหน้าที่แค่สองอย่างนั่นก็คือเป็นนักแสดง แล้วก็เป็นครีเอทีฟไปในตัว พูดง่ายๆก็คือแอปเนี้ยเขาขายประสบการณ์ของการได้เป็นดารา แล้วยังเป็นดาราที่ได้รับ feedback จากคนดูของคุณได้โดยตรง เพราะว่าคุณจะเห็นทั้งยอดวิว ยอด Follow มีคนเข้ามากดไลค์ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ แถมยังหลังไมค์คุยกันได้ด้วย นอกจากนั้นแอป TikTok เนี่ยยังให้พื้นที่คุณได้สร้างสรรค์ชิ้นงานของคุณได้ตามความพอใจพอสมควร ก็คือเล่นได้ คิดได้ แต่ว่าไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อน เพราะว่าคลิปมันสั้นครับ ส่วนใหญ่ก็จะความยาวไม่เกิน สี่สิบสี่ วินาที เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการสร้างสรรค์คลิปสนุกๆได้แบบที่ไม่ยากเกินไป เท่านั้นยังไม่พอครับ เขายังมีอาวุธลับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือระบบ เอ ไอ ที่มันจะประมวลผลพฤติกรรมการดูของคนดูแบบละเอียดยิบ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 เลยครับ เรียกว่าทุกคลิปที่คุณดู ทุกคลิปที่คุณเลื่อนผ่าน ทุกการกดไลค์ จะถูกเก็บอยู่ในฐานข้อมูลของเขา แล้วก็เจ้า เอ ไอ เนี่ยแหละที่เขาจะเป็นคนคิดว่าเขาจะฟีดคลิปไหนให้คุณดูเป็นลำดับต่อไป แล้วก็ต่อไป แล้วก็ต่อไป ดูไปเรื่อยๆครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือทุกครั้งที่คุณเข้าไปเล่นเข้าไปส่องในแอป TikTok เนี่ยมันจะทำให้คุณเพลินครับ ตั้งใจว่าจะดูสักห้านาทีเนี่ยมันมักจะเลยไปสิบนาทีสิบห้านาทีหรือบางทีก็เป็นชั่วโมง แล้วก็ด้วยระบบการฟีดที่ฉลาดฉลาดแบบนี้แหละมันทำให้เขากลายเป็นมหาอำนาจครับเพราะว่าเขาสามารถกำหนดได้ด้วยซ้ำว่าจะให้อะไรฮิตอะไรไม่ฮิตเพลงไหนจะมาแล้วแฮชแท็กไหนจะติดเทรนด์ถูกไหมครับ แล้วก็แน่นอนว่าทุกอย่างที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันนำไปสู่การขายของครับ TikTok เนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าได้ด้วยวิธีการที่หลากหลายสุดๆแล้วแต่ความครีเอทีฟของแต่ละคนเลยครับจะมีตั้งแต่การ tie-in ดื้อๆอย่างถือ product เข้าไปเล่นในคลิปหรือการขึ้นข้อความขายของแล้วก็มีการกดลิงก์ไปแล้วไปโผล่ที่เพจที่ขายสินค้านั้นๆได้เลยไปจนถึงวิธีการแบบที่เจ้าของ product มาจอยกับ TikTok เองเลยนั่นก็คือการสร้างเอฟเฟกต์หรือว่าลูกเล่นที่เป็น Exclusive สำหรับ Product นั้นๆแบบที่ถ้าอยากจะเล่นเอฟเฟกต์นี้ก็ต้องเข้าไป engage กับสินค้านั้นๆแน่นอน อย่างน้อยก็ต้องเห็นแหละถูกไหม ผลก็คือเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่เคยอยู่ในวงการสื่อหลักอย่างละครหรือว่าโฆษณาเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกมาครับแล้วก็มาอยู่ที่แอป TikTok แล้วก็ผู้ใช้งานระดับอินฟลูเอนเซอร์ที่ใช้ TikTok เนี่ยแหละ ด้วยความเป็นดาวรุ่งที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกทุกวันนี้ TikTok เป็นแอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานมากกว่าแปดร้อยล้านคนทั่วโลกเป็นโซเชียลมีเดียอันดับหกของโลกเป็นรอง Facebook แค่นิดเดียวครับ แล้วก็ด้วยการเติบโตระดับนี้มันก็เป็นการเขย่าบัลลังก์ค้างคาวอย่างแท้จริง <laughs> ไม่ใช่ค้างคาวอู่ฮั่นนะครับแต่มันคือค้างคาว แบท บี เอ ที สามบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับ Big Three ของจีนนั่นก็คือ B ไป่ตู้ A Alibaba แล้วก็ T Tencent ทั้งสามเจ้าเนี้ยเขาก็พยายามเหลือเกินที่จะเข้ามาแข่งขันด้วยการพัฒนาแอปของตัวเองบ้างไป take over แอปที่พอจะมีแววขึ้นมาสู้บ้างแต่ตอนนี้ยังไม่มีแอปตัวไหนขึ้นมาเทียบชั้นกับ TikTok ได้ ในการพยายามของเจ้าใหญ่เนี่ยมันไปถึงขั้นที่ว่าเขาจะเข้ามา take over TikTok เองเลยนะครับแต่ว่าทาง ByteDance ก็ตอบเขาไปว่าไอ้จ๋าแอปว่าปังมาลีใครจะไปขายให้ลือวะ นั่นแหละครับก็เลยถูกปฏิเสธหงายเงิบกันไปสู้กันไปสู้กันมาจนถึงมีการเปิดวอระดับที่แอปยอดฮิตอย่าง WeChat แล้วก็ คิว คิว ที่อยู่ในเครือของ Tencent เนี่ยเขาตัดการแสดงผลคลิปที่มาจาก TikTok ไปเลยด้วยซ้ำ ยังครับยังไม่พอนั่นมันแค่วอในบ้านเกิดแต่แอประดับ Worldwide เนี่ยเขาก็ต้องเจอกับระดับ World War ใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้ YouTube เองก็เตรียมเปิดฟีเจอร์วิดีโอสั้นๆที่ใส่เอฟเฟกต์ได้ให้บรรดายูทูบเบอร์ของเขาเข้ามาเล่น แล้วเสด็จพ่อของ YouTube อย่าง Google ก็เอาด้วย Google เนี่ยก็ควักกระเป๋าซื้อบริษัทที่พัฒนาแอปในลักษณะนี้แนวแนวนี้เตรียมเอามาปั้นสู้ด้วยอีกรายนึงครับการต่อสู้แบบยักษ์ชนยักษ์แบบนี้จะไปลงเอยยังไงเราอยู่ในฐานะคนดูก็ดูกันต่อไปยาวๆครับ เอาล่ะครับ ในวันนี้เราก็คงปฏิเสธไม่ได้แล้วล่ะว่า TikTok ก็ถือว่าเป็นสื่อบันเทิงรูปแบบหนึ่ง ก็คงไม่ต้องบอกกันแล้วล่ะว่ามันมีทั้งเรื่องที่ดี และก็เรื่องที่ไม่ดีให้เลียนแบบ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราเลียนแบบจากเขาได้ มันก็คือความเข้าใจใน local ของแต่ละพื้นที่ครับ อย่างในไทยเนี่ยเราก็จะเห็นตับคลาสสิกจากมุกชุดตลกคาเฟ่ที่เอามาเล่นให้ lip sync กันใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งเพลงลูกทุ่ง เพลงหมอลำโดนๆก็ถูกเอามาเล่น การให้ความสำคัญกับความชอบอันหลากหลายของคนเนี่ยแหละ ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ TikTok เติบโตอย่างแข็งแกร่งได้แบบทุกวันนี้ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจใน subculture ต่างๆ และความชอบที่หลากหลายของคน ก็กดติดตาม podcast ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ <laughs> ขออนุญาตแวะมาขายของนิดนึง เพราะว่าเราก็จะตั้งใจหาข้อมูล หาเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวข้องกับความชอบในรูปแบบต่างๆ เอามาเล่าให้คุณฟังแบบนี้แหละ ถ้าฟังแล้วโอเค รู้สึกว่ามีประโยชน์บ้าง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนคุณได้ฟัง ติดตามกันไว้นะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหนที่คุณฟังอยู่ตอนนี้ก็ตาม แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่คุณฟังมาถึงตอนนี้ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ